เสรีพิศุทธ์ชี้กรณีศาลรัฐธรรมนูญสั่งสำลีหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายเหน็บคดีสิระปีนี้ประชาชนเตรียมฟังข่าวดีจากศาลรัฐธรรมนูญ เมื่อเวลา 8:40 น.วันที่ 4 พฤศจิกายนที่รัฐสภาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยกล่าวถึงกรณีศาลรัฐธรรมนูญนายสำลี รักสุธี สสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยหยุดปฏิบัติหน้าที่กรณีมีผู้ร้องกล่าวหานายสำลีขาดคุณสมบัติที่จะเป็นสสว่าด้วยเรื่องดังกล่าวตนนำเสนอให้กับนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่จะยื่นต่อไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเนื่องจากเขาไม่สามารถยื่นต่อศาลโดยตรงได้เพราะจะต้องผ่านประธานสภาจะต้องมีอาศัยสส1 ใน 10 ฉะนั้นการที่จะยื่นถอดถอนซึ่งในกรณีนายสำลีมีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตราที่ 98 วรรค 10 คือคำพิพากษาจนถึงที่สุดในคดีเกี่ยวข้องกับทรัพย์ตามประมวลผลคดีอาญา โดยมีสสลงชื่อพรรคทั้งพรรคเสรีรวมไทยพรรคก้าวไกลพรรคเพื่อไทยแต่สสฝ่ายรัฐบาลไม่มีคนลงชื่อให้ตัวอย่างเช่นกรณีนายสิระเจนจิราคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐมีสสถอนตัวไปหลายคนจนกระทั่งรายชื่อไม่ครบจึงเป็นสาเหตุให้ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับฟ้องดังนั้นกรณีนายสำลีจึงเป็นการลงชื่อเกินเพื่อที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวต่ออีกว่าทั้งนี้ในกรณีของนายสำลีไม่จำเป็นต้องให้ตนยื่นเป็นใครก็ได้ที่รู้ข้อมูลว่าสสคนใดขาดคุณสมบัติในการปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถยื่นได้ ซึ่งเราก็จำเป็นที่ต้องทำหน้าที่ของเราเพราะเราต้องการสสที่ดีมีคุณภาพมาทำงานให้พี่น้องประชาชนไม่ใช่สสที่มีลักษณะเช่นนี้ส่วนกรณีของนายสิระ หากรับสารภาพเรื่องก็จบแต่สิระไม่มีหนังสือรับรองถึงคดีถึงที่สุด ซึ่งคดีเกือบ30 ปีแล้วผู้พิพากษาคนปัจจุบันไปกล้าออกหนังสือให้แต่กรณีนายสำลีเมื่อเราสอบถามไปศาลได้ให้คำพิพากษารองรับคดีมาจนถึงที่สุดให้ สรุปแล้วเป็นไปตามมาตราที่ 98 วรรค 10 คือต้องคำพิพากษาของศาลในความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายอาญาฉะนั้นก็ขาดคุณสมบัติอย่างไรก็ตามตนเชื่อว่าปีนี้พี่น้องประชาชนจะได้รับข่าวดีในกรณีนายสิระจากศาลรัฐธรรมนูญ
เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินี่นะครับ ชั้นเชิงมันดีกว่านะครับพวกเด็กๆไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกใช่ไหม เมื่อชั้นเชิงดีไอ้ผู้ใต้บัญชาที่รับจ็อบมาสอบผมเนี่ย ไม่ได้กินผมหรอกนะครับ นะจนกระทั่ง เมื่อเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มันปล้นตำแหน่งผมไป นะผมก็ขอเปลี่ยนตัวหัวหน้าพนักงานสอบสวน คนเดียวเท่านั้นเอง จากที่พยายามจะฟ้องผมไม่ได้ก็เป็นสั่งไม่ฟ้องนะครับ อัยการก็เห็นชอบสั่งไม่ฟ้องด้วย นะและยังมีความเห็น โดยอัยการวินิจฉัยว่า คำพูดของผมเนี่ยมันมีสองคดีนะ คดีแรกคำพูดของผมเนี่ยนอกจากจะไม่ดูหมิ่นหมิ่นว่าพระกษัตริย์แล้วเนี่ย ยังเป็นการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเห็นไหม ขนาดปกป้องยังถูกยัดเยียดว่าดูหมิ่นหมิ่นประมาท นะส่วนคดีที่สองมันเอาลม มาดำเนินคดีผม คืออดีตนายเวรที่ถูกผมปลดออกจากราชการนะครับ มันก็มากล่าวหาเมื่อ2 ปีที่แล้วผมเคยพูดอย่างนี้ เมื่อวานทานข้าวอะไรบางทียังนึกไม่ออกเลย นะครับ ปีที่แล้ว คุณไปทานข้าวอะไรที่ไหนกับใครคุณยังนึกไม่ออกเลยนะ ไอ้นี่อารมณ์ มาแจ้งความดำเนินคดีเอาก็ เตรียมที่จะเล่นงานผมไม่ได้ สรุปแล้วทั้งตำรวจทั้งอัยการก็สั่งไม่ฟ้องเช่นเดียวกันนะครับเพราะพยานหลักฐานมีนะครับ ส่วนตรงนี้ผมก็เห็นว่า ถ้า นะยกเลิกกฎหมายมาตรา 112 ไป มันจะเป็นอันตรายต่อสถาบันเพราะว่า ขนาดประชาชนเนี่ยถูกดูหมิ่นดูหมาย นะ ยังมีกฎหมายปกป้อง